สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ JK โน มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับที่สวนนะคะ บรรยากาศดีค่ะ ติดลำธารเลยนะคะทุกท่าน พิกัดนะคะอยู่ที่บ้านสบเปิง ตำบลเมืองก๋าย อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ บรรยากาศดีนะคะ เนื้อที่ สามไร่สองงาน ราคา สองล้านสี่แสนบาทค่ะ เอกสารสคหนึ่งยื่นออกโฉนดไว้นะคะ ขายบ้านพักหนึ่งหลัง ห้องน้ำ ห้องครัว มีพร้อมนะคะทุกท่าน มีถนน มีไฟฟ้า มีประปา ครบเลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆค่ะทุกท่าน ได้อยู่กับวิวธรรมชาตินะคะ อากาศบริสุทธิ์เป็นที่สวนนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ เจ้าของก็ได้ลงต้นไม้ไว้หลายๆชนิดด้วยกันนะคะ ตามในรูปที่เราได้ได้มองเห็นกันเลยนะคะ เป็นวิวแบบนี้เลยนะคะทุกท่าน นี่คือเจ้าของถ่ายมาลงจากที่จริงเลยนะคะ สถานที่จริง ถ้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามไร่สองงาน สองล้านสี่แสนบาท สามารถติดต่อเข้านัดชมกันก่อนได้นะคะทุกท่าน ไปสัมผัสกับธรรมชาติบรรยากาศที่สวยงามกันก่อนได้เลยนะคะ ติดต่อไปได้โทรนัดชมหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรและไลน์ค่ะ เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะคะ มีสองเบอร์เลยเนาะ ก็เลือกได้นะคะที่จะแอดไลน์หรือว่าจะโทรไปคุยก็ได้นะคะ ติดต่อผู้ขายได้โดยตรง แอดมินเพียงมาแนะนำเท่านั้นค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ พบ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ